สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้าปอมปอม ทำอาหารบ้านๆมาแบ่งปันความอร่อย วันนี้ป้ามีขนมถังแตกมาแบ่งปันความอร่อยกันนะคะ ทำด้วยกระทะบ้านๆนี่แหละค่ะ ก็อร่อยไม่แพ้ตลาดนัดเลยล่ะค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันค่ะ เรามาเริ่มผสมแป้งกันก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแป้งข้าวเจ้าค่ะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ น้ำตาลทราย แล้วก็ยีสต์ค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากัน ทีนี้เราก็มาตามด้วยน้ำเปล่าค่ะ ป้าบอกสูตรละเอียดไว้ใต้คลิปนะคะ คนแป้งไปเรื่อยๆนะคะ ให้น้ำตาลละลาย แป้งเข้ากันดี เมื่อแป้งและก็น้ำตาลละลายเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็จะพักแป้งไว้นะคะ สามสิบ นาทีค่ะ เราก็พักแป้งมา สามสิบ นาทีแล้วนะคะ เราก็จะใส่เบกกิ้งโซดา และก็ผงฟูลงไปค่ะ ทีนี้ก็คนไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนเป็นฟองเลยค่ะ ใช้เวลาสักครู่นะคะ เนี่ยค่ะ เราตีจนแป้งของเราเป็นฟองอย่างนี้นะคะ ค่ะ ทีนี้เราก็ไปเตรียมไส้กันค่ะ ผสมไส้ของเราก็มีมะพร้าวทึนทึกขูดนะคะ น้ำตาลทราย เกลือป่น แล้วก็งาขาวงาดำคั่วบุบค่ะ อันนี้เราเตรียมพร้อมแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันค่ะ เริ่มจากไปคั่วงากันก่อนนะคะ คั่วไฟอ่อนๆนะคะ ใช้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปบุบกันค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะผสมเกลือกับน้ำตาลทรายไว้นะคะ แต่ว่าเราจะยังไม่คลุกไปในมะพร้าวนะคะ เรียบร้อยค่ะ ทีนี้เราก็ไปทำขนมถังแตกกันได้เลยค่ะ ของเราพร้อมไส้ของเราเรียบร้อย เรามาลงมือทำกันค่ะ กระทะนะคะ แล้วก็ทาด้วยน้ำมันพืชบางๆนะคะ ป้าใช้เป็นน้ำมันรำข้าวนิดหน่อยค่ะ ก็ใส่แป้งลงไปค่ะ ปิดฝาอบไว้ค่ะ ด้วยไฟอ่อนนะคะ เราก็มาเตรียมมะพร้าวนะคะ ที่เราจะใส่นะคะ อันนี้ป้าจะไม่ได้คลุกไปหมดนะคะ คลุกแค่แผ่นแต่ละแผ่นก่อนนะคะ อย่างนี้ค่ะ รสชาติตามชอบได้เลย อืม พอเขาสุกใช้ได้แล้วนะคะ เราก็ใส่หน้าใส่หน้าลงไปค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วหนึ่งแผ่นค่ะ เราทำกับกระทะก็อร่อยค่ะ แผ่นต่อไปก็ทำเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวป้าทำจนเสร็จนะคะ จะสังเกตว่าแป้งเขาจะฟูขึ้นมาเลยนะคะ ป้าทำที่เหลือจนเสร็จค่ะ ขนมถังแตกของป้าก็พร้อมเสิร์ฟค่ะ ป้าทำได้ทั้งหมด เก้า ชิ้นนะคะ สังเกตดูเนื้อใกล้ๆกันเลยค่ะ นี่ค่ะเนื้อของขนมก็จะฟูนุ่มเป็นรูพรุนเลยแหละค่ะ ให้ดูด้านในกันเลยนะคะ นี่ค่ะป้าเฉือนให้ดูนะคะ จะสังเกตว่าแป้งนุ่มฟูค่ะ อร่อยจริงๆค่ะ ทำกับกระทะก็อร่อยได้ง่ายๆที่บ้านนะคะ ป้าบอกสูตรละเอียดไว้ใต้คลิป ลองทำรับทานกันนะคะ แล้วพบกันใหม่เมนูหน้า ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ